สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์วันนี้มาฟังเรื่องของพระศุกร์นะคะ เจ้าเรือน เข้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีสิงห์ พระศุกร์เนี่ยขยับย้ายในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เราไปดูว่าพระศุกร์จะนำอะไรมาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์บ้าง เริ่มต้นเนี่ยอาจจะตามดาวศุกร์ก่อนว่าศุกร์ไปปะทะกับดาวอะไร แล้วค่อยแยก เรื่องราวต่างๆเนี่ยให้ฟัง หลังจากนั้นไปแยกวันเกิดวันจรให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่าเราทำนายลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไม่ได้แปลว่าสิงห์ทั้งหมดจะเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยแตกต่างตามสถานะของทักษะแยกวันเกิดวันจรกันไป เจ้าชะตาต้องฟังให้ครอบคลุมทั้งสองอย่าง แล้วจะเกิดความเข้าใจในเรื่องของดวงมากขึ้นนะคะสำหรับพระศุกร์นะคะที่ย้ายเข้าเรือนปัตตานีเนี่ยพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงาน และจะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมของคุณ พลังงานของดาวของเจ้าชะตาเนี่ย คืออะไรอ่ะ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงาน เพราะฉะนั้นงานของเจ้าชะตาและ connection นะก็คือดาวศุกร์วิ่งเข้าหาปัตตนิคนรักหรือว่าหุ้นส่วน พยากรณ์ได้ว่าช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีดวงทำมาหากิน ร่วมกับคู่ครอง ร่วมกับคนหมู่มาก ร่วมกับหุ้นส่วน ร่วมกับคนที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละ คือมีปฏิสัมพันธ์ ซึ่งแน่นอนอะตำแหน่งเนี้ย มันเกิดผลสำเร็จได้ แต่ศุกร์ในตำแหน่งนี้เป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์คือเป็นพินทุบาท แปลว่างานดีแต่รักอาจจะยุ่ง หรือได้คู่ที่ช่วยเรื่องงานแต่คุยกันเรื่องส่วนตัวไม่รู้เรื่องเลย คือมันจะมีติดขัดหน่อยนะคะ หรือไปทำงานด้วยกันเวลาแยกย้ายเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงเขาในเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ว่ากันไป แต่พินทุบาทมันจะมีเรื่องนี้ปนอยู่ด้วย ครั้งนี้พระศุกร์นะคะได้ตำแหน่งอุจจาวิราช พยากรณ์ว่าหุ้นส่วนหรือคู่ครองหรือคนที่ทำงานด้วยเนี่ย จะมีฐานะหรือมีโอกาส ในเรื่องของงานที่ยิ่งใหญ่มาให้ แต่เพราะว่าคู่นี้พระศุกร์เข้าไปเนี่ยไปเจอราหูเป็นคู่ลุ่มหลงนะคะ ต้องระวังลุ่มหลงในผลประโยชน์จนมองข้ามความถูกต้องนะคะ เจ้าชะตาจะต้องฟังแอดแล้วแยกนะ ว่าทำไม 6 8 เพราะในทำนายในพยากรณ์ในลัคนาราศีแอดจะบอกว่าเป็นคู่ศัตรู แต่พอไปพยากรณ์ในทักษะแอดบอกว่าทักษะค้ำ นะคะ ใช่ เพราะว่าบางจุดอะพระศุกร์เป็นสีพระราหูเป็นเดชอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทักษะค้ำดวงชะตา เพราะนั้นในบางวันเกิดอะมันจึงกลายเป็นดีได้นะคะ คือลุ่มหลงอยากได้อยากเป็นใหญ่มีความทะเยอทะยานแต่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าวันเกิดวันอะไร ทีนี้ศุกร์กระทบดาวใดบ้างก็ต้องบอกว่าศุกร์เนี่ยเข้าไปปุ๊บปะพระเสาร์เลย พระเสาร์ยังอยู่ตรงนั้นอยู่6วัน เพราะฉะนั้น6วันนี้เครียด งานอาจจะมีปัญหาหรือทำงานไปงานดีแต่ทะเลาะกับคู่ครองทะเลาะกับหุ้นส่วนนะคะ หรืออีกฝั่งหนึ่งนำปัญหานำหนี้สินหรือนำอุปสรรคอะไรมาให้ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ก็เปราะบางเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วง ดาวพระศุกร์เจอพระเสาร์เนี่ย เครียดในช่วง 6 วัน ตั้งแต่ 8 ถึง 13 กุมภาพันธ์ ส่วนในกรณีที่ศุกร์เจอราหูที่เป็นเกษตรและเป็นพินทุบาททั้งคู่ งานใหญ่ ถือเป็นงานใหญ่ที่จะทำร่วมกับคู่แต่มีความเสี่ยงสูงมากนะคะ ถ้าเจ้าชะตาทำร่วมกับใครสักคนที่รักที่หลงคุณ คุณก็ต้องเสี่ยงที่ถ้าคุณเป็นสาวอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชายแล้วเข้ามาชวนนู่นนี่นั่นน่ะ ระวังจะเสียทั้งตัวเสียทั้งเงิน เป็นช่วงความโลภความลุ่มความหลงในกามอารมณ์หรือว่าเงินทองนำชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะ ให้ดูให้ดีว่าหุ้นส่วนเนี่ยมาดีหรือมาร้ายนะคะ จะต้องไปแยกดูทักษะอีกทีนึง แล้วก็ บางคนดูดีแต่ร้ายลึก ก็มีเหมือนกันศุกร์กับราหู เพราะมันเป็นพินทุบาทคู่ ลัคนาราศีสิงห์ต้องรับมือหนัก และพยากรณ์ครั้งนี้มันหลายชั้นเลย แล้วศุกร์ไปปะทะพุธล่ะ ศุกร์ไปเจอพุธเนี่ย ลาภะกดุมภะเนี่ย ลาภผลเงินทองมาจากการเจรจาเห็นไหม เพราะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน บางคนไปเจอคู่ครองหุ้นส่วนดี นำเงินนำทองมาให้เพราะคู่ครองเป็นพุธ บางคนไปเจอคู่ครองหุ้นส่วนร้ายลึกเพราะเป็นราหูเกษตร มีปัญหา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ต้องตระหนักไว้ก่อนว่าจะต้องพิจารณาอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองหรือคนที่ร่วมทำงานด้วย หลังพระเสาร์ไปพระอาทิตย์เข้าหลังพระเสาร์ไปพระอาทิตย์เข้าย้ายมาทับพระศุกร์ในเรือนปัตตนิ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะต้องยอมอ่อนข้อให้ อีกฝั่งหนึ่ง เพราะอะไร เพราะพระอาทิตย์เป็นประ พระอาทิตย์เป็นตัวตน คุณหือไม่ขึ้น คุณนิ่ง คุณเงียบ เพราะนั้นคุณต้องสงบปากสงบคำอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ เพื่อให้งานมันเดินหน้า ช่วงนี้อย่าเพิ่งแผงสอน อย่าเพิ่งแผงฤทธิ์เข้าใจว่าก็อารมณ์รุนแรงอยู่เหมือนกัน แต่พระอาทิตย์ไปเจอกับราหูเกษตรเนี่ยมันเป็นคู่เสื่อม มันสามารถทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสีย เรื่องติฉินนินทา หรือเรื่องการงานของเราที่ drop ลงได้ เพราะนั้นแอดบอกเลย กัดปากอดทนยอมก่อนนะคะ หลังจากนั้นวันที่ 23 พระศุกร์จะกระทบกับพระอังคาร ความสำเร็จมา ความมั่นคงมานะคะ การอดทน การต่อสู้กับอุปสรรคในช่วงต้นเดือน ผ่อนเบา ผ่อนคลาย ดีขึ้น เกิดความมั่นคง และมีทิศทางในการดูที่ดูทาง ดูงานดูโปรเจกต์ลงทุนร่วมกัน กับใครสักคนที่ช่วงระยะเวลานี้คุณมองเห็นแล้วละว่ามันค่อนข้างถูกต้อง ต้องเป็นคนนี้ นะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้บอกว่าหุ้นส่วนทั้งหมด คนทำงานทั้งหมด หรือเพศตรงข้ามทั้งหมดเป็นคนเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาสรุป ก่อนจะสรุปแอดจะบอกเจ้าชะตาก่อนว่าศุกร์พินทุบาทนะ ราหูพินทุบาทนะ เพราะฉะนั้นเด่นเรื่องงาน แต่เรื่องความรักหรือการประสานประโยชน์เนี่ย ความรักเนี่ยไม่ค่อยดี แต่การประสานประโยชน์ได้ เจ้าชะตาจะได้โชคลาภผลประโยชน์จากการทำงานร่วมกับคนอื่น แต่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ซ้ำซ้อน การใช้จ่ายเกินไปกับกิเลสลุ่มหลง หรือการหลงตัวเองจนไม่ฟังคนอื่น การทำสัญญาใดๆกับอีกฝ่ายหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังนะคะ การแตกคอกันด้วยผลประโยชน์บางอย่างทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นได้เลยว่า ช่วงระยะเวลานี้งานของคุณจะไปผูกติดกับคนอื่น ใครที่มองหาหุ้นส่วน ใครที่อยากทำธุรกิจกับคนสนิท ช่วงนี้โอกาสมาถึง หุ้นส่วนของคุณจะดูดีมีระดับ เพราะเป็นอุจจาวิราช นำพาโปรเจกต์ใหญ่ๆมาให้ แต่แอดต้องเตือนหนักๆเลยว่าตำแหน่งนี้มันเป็นพินทุบาท ถ้าคุณทำกับคู่ครองทำกับแฟน มันดี แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวมันจะค่อยๆ เครียดไป ความเครียดสูงมากนะคะ แต่ พอพ้น 6 วันอันตรายไปแล้วพลังงานจะเปลี่ยน คุณจะมีลักษณะอ่อนลงนะ จากตอนแรกที่ไม่ยอมอ่อนกับเขาเนี่ย คุณจะมีลักษณะอ่อนลง แล้วจะมีจังหวะในการเจรจาผลประโยชน์หลังวันที่ 13 เงินทองโชคลาภจะไหลเข้าจากการพูดคุยนะคะ ประนีประนอม แต่อย่าลืมนะว่าบางเรื่องก็ต้องระมัดระวังการถูกหลอก เพราะราหูเป็นเกษตรเป็นเจ้าของบ้านในฝั่งนี้อยู่ และเป็นพินทุบาทกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้แอดฟันธงได้งานได้เงิน แต่ระวังเสียความรู้สึกกับคนใกล้ตัว ที่สำคัญระวังเรื่องรักซ้อน เรื่องความเสน่หา ที่จะทำให้เกิดเรื่องราวเสียชื่อเสียงในช่วงปลายเดือนนะคะ <coughs> ทีนี้นะ เดี๋ยวเราไปฟังว่า คนแต่ละวันเกิดวันจรเนี่ย มันแตกต่างอะไรกันยังไง พระศุกร์เอาอะไรมาให้บ้างในฐานะที่แตกต่างกัน เราเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ คนวันอาทิตย์นะ คนวันอาทิตย์เนี่ย โดยเฉพาะคนที่บริวารจรพระอาทิตย์เนี่ย มันเป็นปัจจุบัน มันไม่ได้เป็นวันเกิด วันเกิดคือพื้นหลัง แต่บริวารจรพระอาทิตย์เนี่ยต้องมีสติ ให้มั่นนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ ของคุณเป็นกาลกินี ความวุ่นวายในเรื่องรายจ่ายนะคะ ตำแหน่งพินทุบาทมีปัญหากับคู่ เพราะฉะนั้น 6 วันแรกที่พระศุกร์ย้ายเข้าไปคุณจะรู้สึกเหมือนระเบิดลง ไม่ว่าจะที่บ้านหรือออฟฟิศ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะดาวกาลกินีจะไปปลุกพลังของพระเสาร์นะคะ ที่ยังไม่ได้ย้ายเนี่ยให้ลุกขึ้น เพราะนั้นเจ้าชะตามีเกณฑ์จะปวดหัวเรื่องเก่า ถูกขุดขึ้นมา ทรัพย์สินเก่า หนี้สินเก่า มรดกที่มีปัญหาของคู่ครองก็ถูกขุดขึ้นมา จนต้องตามแก้จนหน้ามืดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีเรื่องเก่าๆทั้งของคุณของคู่ครองอ่ะ ไม่รู้แหละ แต่ต้องมีแหละนะคะ บางคนในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินที่ควรจะได้ลาภผล คุณได้รับผลมา แต่ต้องไปอุดรูรั่วให้คู่ให้หุ้นส่วนหรือให้เพื่อนที่ทำงานปฏิสัมพันธ์ด้วยกันน่ะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีจุดรอด เพราะพระราหูเกษตรของคุณเป็นมนตรี เพราะฉะนั้นคุณจะได้มีคนใหญ่คนโตคนมีสีพวกสายโหดมาช่วยกันถ้าไม่ให้เรื่องมันบานปลายหรือเสียเงินไปเยอะกว่านี้ คือมีที่ปรึกษาดีนะคะ พอหลังวันที่ 13 พลังงานจะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อพระอาทิตย์หรือว่าตัวคุณเนี่ยย้ายมาทับคู่คราวย้ายมาทับเรือนคู่ คราวนี้แหละคุณจะพยายามเข้าไปควบคุมดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ระวังจะกลายไปเป็นจู้จี้จุกจิกแล้วมันพลิกกลับ เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นไง มันเสื่อมนะคะ เพราะนั้นเนี่ยอย่ามากไป อย่าเยอะไป และอย่างที่แอดบอกโดยรวมนั่นแหละว่าควรจะมีสติกัดปากนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะ 13 นะ พอ 23 เดชเข้ามาช่วย คราวนี้คุณจะมีเรื่องของการต้องตัดสินใจเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ค้างคากับหุ้นส่วน มันอาจจะมีเรื่องของการปะทะอารมณ์กัน แต่คุณจะต้องเป็นคนที่คุมเกมให้ได้ เพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยพลังงานของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ ดาวอังคารเนี่ยไปเสริมกับดาวราหู ดาวมนตรี เพราะนั้นมันจะมีคนช่วยนะคะ ถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรเด็ดขาดในช่วงหลังวันที่ 23 อ่ะ คุณทำได้แต่คุณต้องควบคุมเกม ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ ในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็บริวารจรพระจันทร์นะคะ ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนดวงเฮงนะคะ คือมีนารีอุปถัมภ์ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณเป็นมนตรีหรือเป็นที่พักพิง โดยเฉพาะคนที่บริวารจรจันทร์นะคะ วิ่งเข้าหาเรือนคู่โดดเด่นสะดุดตา ดาวพระศุกร์อุจาวิราชนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะกระทบพินทุบาทบ้าง แต่ไม่มาก เพราะมันเป็นมนตรีนะ ไฮไลท์ที่ต้องจดไว้เลยคือ 8 ถึง 13 เนี่ย พระศุกร์มนตรีของคุณกอดคอกับพระเสาร์ที่เป็นสี ตรงนี้แหละที่แอดบอกว่าทักษะค้ำดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทบพินทุบาทไม่มาก แต่บอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่จากการร่วมทุน หรือได้ผลประโยชน์ที่คุณรอคอยมานานนะคะ บางทีช่วงระยะเวลาที่ได้เงินปันผลหุ้นส่วนนำมาประเคนถึงที่หนี้ทรงหนี้สินระยะเวลานี้คลี่คลาย มีจังหวะที่จะแก้ไขมันนะคะ เพราะว่าคุณมีพระราหูเป็นเกษตรเป็นอุตสาหะคอยผลักดัน จุดที่ต้องสำรวมกายสำรวมใจสำรวมกิริยาให้มากคือหลังวันที่ 13 ค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยกลายเป็นกาลกินี วิ่งมาทับเรือนคู่ครอง คราวนี้ตัวคุณเองจะทำตัวขวางโลก ขวางโลกไม่ใช่ขวางโลกนะคะ แล้วคุณเองอาจจะมีกรณีพิพาทประเภททิฏฐิมานะ เพราะนั้นต้องเตือนตัวเองคุมตัวเองอย่าทำลายบรรยากาศดีๆด้วยการเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามนิ่งไว้นะคะ พยายามนิ่งไว้ แล้วช่วงปลายเดือนวันที่ 23 พระอังคารซึ่งเป็นดาวอายุจะย้ายเข้ามาสมทบชีวิตความเป็นอยู่และความมั่นคงในครอบครัวคุณก็ลงตัวขึ้น เพราะนั้นดำเนินชีวิตด้วยสตินะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็บริวารจรพระอังคารนะคะ ก็ต้องบอกว่า สำหรับคนวันอังคารต้องเหนื่อยหน่อยเพื่อความมั่นคง เพราะว่าดาวพระศุกร์ของคุณเป็นอุตสาหะ โดยเฉพาะคนที่บริวารจรอังคารเนี่ย คุณจะต้องขยัน ต้องลงแรง ต้องวิ่งเข้าหาหุ้นส่วน วิ่งเข้าหาคน ต้องประสานงาน ต้องทำงานกับผู้คนเนี่ย อยู่เฉยไม่ได้ ต้องกระโดดเข้ากุ๊กวงในทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วจึงจะดี ในช่วง 8 ถึง 13 เนี่ย ให้ระวังอารมณ์ เพราะคุณค่อนข้างดุ หงุดหงิด หรือบางคนอาจจะมีอำนาจบารมีมากขึ้น มีตำแหน่งเป็นคนควบคุมอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ ความเหนื่อยยากครั้งนี้ คุณอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ความเด็ดขาดในการจัดการงาน แล้วมันจะเกิดความมั่นคง แล้วที่สำคัญเนี่ย มันมีลักษณะของพระราหูที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ย ล็อกความสำเร็จเอาไว้ให้ เพราะฉะนั้นคุณจะทะลุทุกอย่างและสามารถที่จะประสานงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ 8 ถึง 13 แต่เหนื่อย แล้วก็ดุด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้อำนาจในทางที่ถูก แล้วก็ใช้สติก่อนใช้อำนาจนะ มีโอกาสจะได้เซ็นสัญญาร่วมทุนระยะยาว หรือมีโอกาสจะได้ทำงานร่วมอะไรกับใครในช่วงระยะเวลานี้ มีโปรเจกต์ที่คิดจะทำ พอหลังวันที่ 13 คุณจะนุ่มนวลขึ้น เพราะว่าพระอาทิตย์เป็นประเป็นมนตรีย้ายเข้านะคะ มันจะเป็นช่วงที่ถ้าเกิดคุณทำงานผู้ใหญ่เกลียด คุณอยู่บ้านแฟนผู้ใหญ่ไม่ชอบ ช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่จะอ่อนลงนะคะ แล้วก็เจ้าชะตาจะมีลักษณะเห็นช่องทางทำเงิน เงินทองไหลลื่นขึ้นในช่วงจังหวะ 13 เป็นต้นมา ทีนี้ที่จะต้องจับตามองก็คือวันที่ 23 พระอังคารหรือตัวคุณเองเนี่ยย้ายเข้าสมทบวงในตำแหน่งอุจจาภิมุข คราวนี้แหละฮะ เจ้าชะตาจะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและเกิดความมั่นคงในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในการทำอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะทำกับคนอื่นหรือทำกับตัวเอง ช่วงปลายเดือนนี้ถือว่ามีความสำเร็จแบบกระทันหันและน่าพอใจแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดพุธกลางวัน พุธกลางคืน และบริวารจรพระพุธนะคะ ก็ต้องบอกว่า แหมมันจะมากไปไหมที่จะบอกให้ชาวสิงห์วันพุธเนี่ย เตรียมถุงเงินไว้รอรับเงินโดยเฉพาะบริวารจรพระพุธนะ คือดาวการงานของคุณเนี่ยพกความเป็นมูลละมา มูลละมันคือความมั่งคั่งและทรัพย์สิน ชิ้นใหญ่อะนะคะ วิ่งเข้าหาเรือนหุ้นส่วน คู่ครองแบบส้มหล่นอุจจวิราชเนี่ย เพราะฉะนั้น 8 ถึง 13 นะคะ พระศุกร์ของคุณจะไปทับกับพระราหูที่เป็นสีเนี่ยแหละ เป็นมหาลาภ ที่แอดบอกนะคะ เพราะนั้นเนี่ยในบ้านในเรือนเนี่ยต้องถือว่า พระราหูเขาอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแกร่งเป็นเกษตร คือมีเกณฑ์ ได้รวยแบบกระทันหันในวงรอบอายุที่ถูกต้องอะนะคะเพราะนั้นมันไม่ได้แปลว่าสิ่งทุกคนที่เกิดวันพุธจะได้ มันต้องเป็นจังหวะในวงรอบด้วยอะหรือว่าดาวพื้นดวงเกิดรับอะแต่มันมีเกณฑ์มากสำหรับสิ่งที่เกิดวันพุธนี่ก็คือแบบขยับเข้าใกล้ตัวคุณมากแล้วนะ เพราะนั้นต้องถือว่าท่านจะมีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่จากการเจรจาธุรกิจร่วมกับคู่ครอง ร่วมกับหุ้นส่วนหรือร่วมกับคนอื่น โดยเฉพาะบริวารจรพุธนะ เพราะว่านี่คือใกล้คุณที่สุดเป็นปัจจุบันที่สุดนะ คุณต้องไปดูก่อนว่าบริวารเดิมหรือว่าวันเกิดเดิมของคุณเป็นอะไรมันขัดกับบริวารจรหรือเปล่านะคะ ช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้ลาภลอย เป็นทรัพย์สินเป็นที่ดินที่รอคอยมานาน โดยมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หรือว่าหรูหราหมาเห่าขึ้นอย่างรวดเร็วเลย แต่ก็นะ พอหลัง 13 ท่านจะเริ่มโคตรเหนื่อยในการจัดการบริหารสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือชื่อเสียง คุณจะเหนื่อยจนไม่มีเวลาพัก มันอาจจะเครดิตหรือชื่อเสียงดีอ่ะ มันต้องทำอ่ะ มันต้องวิ่งต่อไปอ่ะ มันต้องเหนื่อย จำเอาไว้ว่ามันไม่มีอะไรฟรี คุณต้องเหนื่อย เพราะนั้นถ้าเกิด 13 ไปคุณรู้สึกเหนื่อยเนี่ย แล้วคุณท้อไม่ได้ คุณจะต้องรักษาสิ่งที่คุณได้มาบริหารจัดการต่างๆไปให้จบสิ้นนะคะ ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่ไปตามเกณฑ์ที่ว่าคุณได้โชคลาภหรอกนะคะ ในปลายเดือนวันที่ 23 ต้องระวังมากที่สุดเห็นไหม ต้นเดือนดีแต่ว่าปลายเดือน ปลายช่วงที่ พระศุกร์จะย้ายตั้งแต่ 23 เนี่ยจนถึง 4 มีนาเนี่ย ระวังจะทะเลาะกับคู่ครองหุ้นส่วนหรือคนที่ทำงานด้วยเรื่องของผลประโยชน์ หรือมีมือที่3เข้ามาแทรกแซงในรูปแบบของความขัดแย้งส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตา จำเป็นต้องใช้ความนิ่ง นะคะ คอยประสานรอยร้าว ไม่งั้นเงินทองที่ได้มาเนี่ย แทนที่จะได้มาแล้วแบบมีความสุข ก็ต้องเอาไปจ่ายค่าทำขวัญหรือเลิกลาอะไรกันไปนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่หา บริวารจรได้ราหูนะคะ วันนี้ไม่มีวันเกิดนะ มีแค่บริวารจร เพราะนั้นต้องบอกเลยว่าชีวิตท่านในช่วงระยะเวลานี้จะวนเวียนอยู่กับการปรับเปลี่ยน วางแผนวิถีชีวิตใหม่ วางแผนการทำงานใหม่ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนงานของคุณเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้ราบรื่นสม่ำเสมอ และต้องการทำชีวิตงานหรือชีวิตส่วนตัวให้ดีขึ้น เขาวิ่งเข้าเรือนคู่ครองแบบติดสปีดเลยเสิร์ชเดินเร็ว ไปกอดคอกับพระเสาร์มนตรีและพระราหูบริวาร ในเรือนคู่ที่เป็นเกษตร บอกเลยว่าช่วงเนี้ย ในทางทักษะเนี่ย ผู้ใหญ่หนุนหลัง คนใกล้ชิดช่วยดัน ท่านมีโปรเจกต์ที่จะร่วมทำงานกับคนอื่นเนี่ย ถือว่าจะออกแนวประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีคนชี้ทางให้เลย ลูกน้องบริวารขยันขันแข็งช่วยกันประคับประคองชีวิตคนอายุน้อยกว่าทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขมากขึ้น ท่านจะรู้สึกว่าวิถีชีวิตมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะ พอเข้าช่วงวันที่ 13อะ พระอาทิตย์ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นอำนาจบารมีย้ายเข้ามา แต่ปรากฏว่ามันเสื่อมนะคะ แต่ในทางทักษะมันเป็นเดช เพราะฉะนั้นทักษะเนี่ยคุ้ม เขาเรียกว่าคุ้มดวง เพราะฉะนั้นเจ้าชะตา จะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัว แต่พูดอะไรออกไป ไม่ไปข่มคนอื่นนะ ด้วยลักษณะของดาวมันเสื่อม คุณจะไม่ค่อยไปข่มคนอื่นหรอก แต่ปรากฏว่าไอ้คำพูดของคุณเนี่ย มันทำให้คนอื่นเชื่อ จะพูดจะจาหุ้นส่วนก็เกรงใจ และเป็นที่สะดุดตา เป็นที่ได้เครดิตในช่วงจังหวะนี้ นะคะ เพราะนั้นบอกเลยว่า สำหรับพุธกลางคืนน่ะ ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเดชเข้ามา แม้จะเสื่อม แม้จะ drop ไปแต่สุดท้ายแล้วไอ้ลักษณะที่คุณเป็นในช่วงระยะเวลานี้มันถูกตาต้องใจกับคนที่ทำงานด้วย นะคะ แต่ก็ต้องมีสตินะ ยังไงก็ตามมีสติ อย่าไปหาเรื่องใคร อย่าไปทะเลาะกับใคร พอวันที่ 23 ดาวพระอังคารเนี่ย พระอังคารจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักทรัพย์ของคุณ ย้ายเข้ามาสมทบ เจ้าชะตาจึงมีเกณฑ์ที่แบบว่า ถ้าคุณมีที่ดิน ถ้าคุณมีทรัพย์สิน ถ้าคุณมีบ้านช่องห้องหอให้เช่า ช่วงระยะเวลานี้มันออกดอกออกผล หรือคุณมีหุ้นอะไรบางอย่างแล้วมันได้เงินปันผล ตัวเจ้าชะตาเองมีเกณฑ์ได้ของใหญ่เข้าบ้าน หรือได้เซ็นสัญญาครั้งใหญ่สำคัญสำคัญ คือวิถีชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่สง่างามและมั่นคงนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือ พฤหัสบดีเป็นบริวารจรปีในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า สำหรับคนวันพฤหัสพระศุกร์เป็นเดชเป็นอำนาจเป็นชื่อเสียง เมื่ออำนาจและชื่อเสียงวิ่งเข้าไปหาเรือนหุ้นส่วน แสดงว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีเกณฑ์ที่หุ้นส่วนคู่ครองเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง แต่ในช่วง 6 วันแรก 8 ถึง 13 จะเจอตอนะ เพราะอะไร ดาวศุกร์เป็นเดช ไปเจอกับพระเสาร์กาลกินีก่อน และคู่นี้เป็นเส้นศัตรูเรียกว่าทักษะไม่ช่วยค้ำดวงเลยเดชไปเจอกาลกินี แสดงว่าอำนาจที่ท่านมีหรือเกียรติยศที่ท่านถือไว้ ให้ระมัดระวังว่าช่วงระยะเวลานี้จะไปขัดใจ คนรักคู่ครองหุ้นส่วนคนทำงานด้วยเต็มที่ เขาจะหมั่นไส้เต็มที่ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ต้องค่อยๆประคับประคอง อย่าใช้อำนาจ อย่าใช้เผด็จการ อย่าใช้การบีบบังคับในการพูดกับคนที่ทำงานด้วย เพราะไม่งั้นจะมีปากมีเสียง เรื่องเก่าๆ เรื่องขุดขึ้นมา แทบจะเลิกลาและเลิกหุ้น ยกแยกไป คุณต้องอดทนใน 6 วันนี้ ที่โชคดีคือ 6 วันนี้คุณมีพระราหูคอยประคองอยู่ พระราหูของคุณจะค่อนข้างหนักแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดถือว่าเรื่องมันเกิดในบ้านราหู ถ้าคุณอดทน คุณจะปรับวิถีชีวิตในช่วง 6 วันนี้ผ่านไปได้ไม่พังพินาศนะ แต่ถ้าปรับไม่ได้พังพินาศนะ หลังวันที่ 23 เริ่มมาเป็นความรุ่งโรจน์ละ เพราะอะไร เพราะว่าดาวสีย้ายมาทับในเรือนนี้ เขาเรียกว่ามหามงคลโชคลาภก้อนใหญ่วิ่งเข้าหุ้นส่วนคู่ครอง เงินทองที่ติดขัดจะถูกปลดล็อก และชื่อเสียงจะเข้ามา จากการทำงานร่วมกับคนอื่นในครั้งนี้ วันที่ 23 พระอังคารตามเข้ามาอีก พระอังคารเป็นอุตสาหะ บอกเลยว่าคุณและคู่ครอง คุณและหุ้นส่วน คุณและคนที่ทำงานด้วย คุณและเพศตรงข้ามที่ประกอบอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ด้วยกัน จะกอดคอกันขยันเลย สร้างโปรเจกต์ใหม่ทะลุทะลวงสำเร็จชื่อเสียงที่เคยสั่นคลอนเสียหายกลับมาสว่างไสว เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลนะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พระศุกร์เอาอะไรมาให้ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ดาวพระศุกร์เป็นบริวาร เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเดือนนี้บริวารหรือทีมงานของคุณจะทำให้ใจสั่นทั้งเดือนเลยนะคะ เพราะว่าอะไร ดาวงานของคุณเป็นบริวาร พวกพ้องพี่น้องลูกน้องฉลาดเฉลียว วิ่งเข้าเรือนหุ้นส่วนและคู่ครองพยากรณ์ได้ว่างานที่ทำร่วมกับแฟนกับคู่ครองกับทีมงานกับอะไรต่างๆก็ได้ มันออกมาในแนวบวกบวกบวก จุดที่จะบอกเลยก็คือ 8 ถึง 13 ให้ระมัดระวัง เพราะคุณจะเจอสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะบริวารของคุณพุ่งตัวไปเจอกับราหูเกษตรกาลกินี อ่ะ ในบ้านแค่ในบ้านหุ้นส่วน เพราะนั้นเจ้าตา เรื่องดีมันมีแต่8 ถึง 13 ต้องระวังก่อน ระวังลูกน้องหรือคนใกล้ชิดบางคนแอบไปทำเรื่องวุ่นวายลับหลังนะ จนทำให้คู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณเดือดร้อน หรือช่วงระยะเวลานี้มีเรื่องมีปัญหามาให้คู่ครองของคุณตามแก้ แม้ว่าลูกน้องจะขยันมาก เพราะมาจากอุตสาหะ แต่เป็นการขยันแบบผิดที่ผิดทางหรือทำเกิน หรือทำผิดหรือทำพลาดแล้วไม่บอกปกปิดเอาไว้ เพราะนั้นท่านต้องคุมทีมให้ดีในช่วง 6 วันนี้นะคะ พอผ่านช่วงนี้ไปได้แอดเรียกว่าช่วงนรกแต่คุณผ่านไปได้ด้วยสติปัญญา หลังวันที่ 13 พระอาทิตย์จะย้ายเข้ามาช่วยปรับสมดุลวิถีชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง และมันจะปังมากกว่านั้นในวันที่ 23 เพราะอะไร เพราะดาวสีเข้านะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ย พระอังคารเป็นสีย้ายเข้ามาโชคลาภมหามงคลจากการเดินทางไกล ความสำเร็จในชื่อเสียงจะวิ่งเข้าหาคู่ครองหุ้นส่วนของคุณจัดเต็ม สรุปคือต้นเดือนคุมบริวารให้รอดแล้วปลายเดือนเนี่ย ก็จะมีเรื่องของความเฮงเข้ามา ในกรณีของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ต้องบอกว่าท่านเป็นราชาในเรือนหุ้นส่วนจริงๆ เพราะดาวประจำลาภผลและการงานของคุณเนี่ยพกความเป็นสี พระศุกร์เป็นสี เป็นมหามงคลโชคลาภวิ่งเข้าเรือนคู่ครองในตำแหน่งอุจจวิราชโดดเด่นที่สุดในจักรวาล บารมีคุ้มครองนะเขาเรียกว่าทักษะคุ้มดวง เพราะพระศุกร์เป็นศรีเข้าไปทับกับพระราหูเป็นเดชวาสนาบารมี และพระเสาร์เป็นบริวาร 6 วันแรกบอกเลยว่าหุ้นส่วนคู่ครอง แล้วก็ คนที่ทำงานร่วมกับคุณจะพกวาสนามาเต็มมือนำข่าวดีมาให้นำโชคลาภมาให้ลูกน้องจะคอยรับใช้ดูแลผลประโยชน์คือรอบตัวทุกอย่างราบรื่นแบบดีมากเลยใน6วันเนี้ย เพราะนั้นหลังวันที่13ความสุขนี้จะถูกต่อยอดให้กลายเป็นความมั่นคงเพราะว่าอะไรมูลละย้ายมาทับหรือพระอาทิตย์ย้ายมาท่านจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินชิ้นใหม่ บ้านที่ดิน หรือทรัพย์สินบางอย่างหรือได้เงินจากการขายสมบัติเก่าหรือได้ต่อยอด ฐานะเก่าต่อยอดกิจการออกไปร่วมกับคู่ครองร่วมกับหุ้นส่วนร่วมกับคนที่คุณทำงานด้วยและที่เด็ดปลายเดือนพระอังคารมนตรีย้ายเข้ามาสมทบคราวนี้บอกเลยมีคนเปย์มีคนช่วยมีคนชี้ทางมีคนบอกโปรเจกต์ให้คุณให้คู่ครองให้หุ้นส่วนให้คนที่ทำงานด้วยประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าดังระเบิดอะพระศุกร์เข้า คือให้ความดีงามในชีวิตอะเพราะนั้นเดือนนี้ในช่วงพระศุกร์เข้าอะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองกับคนที่คุณร่วมงานด้วยนะคะวาสนาพุ่งแรงแซงทุกวันเกิดทุกวันจรไปเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะขอบพระคุณสำหรับการ support ไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกช่องสมัครสมาชิกเพจวันนี้มีเรื่องเล่านะคะขอบพระคุณ Super Thanks ที่ส่งมาเลี้ยงกาแฟกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ